หลังจากที่เชื่อมต่อแล้วก็ขันน็อตตรงนี้แล้วนะครับ มันมีโอลิงอยู่นะ ระวังโอลิง บิดเบี้ยวจะทำให้น้ำเข้านะ ไฟข้างหน้าจะกระพริบแบบนี้นะ เราจะมาลองกันใน หลังจากที่มันชาร์จแล้วหนึ่งวันนะครับโอเคนะฮะลองทิ้งไว้หนึ่งวันนะครับ ก็เดี๋ยวกลับมาดูกันคืนนี้นะฮะ มาถึงประมาณหกโมงนะครับพอประมาณหกโมงสิบห้านะ มันก็มันคล้ายๆกับมันมืดนะเนาะได้ ระดับของมันนะที่มันตั้งค่าไว้นะนี่คือค่าจากโรงงานนะ ผมยังไม่ได้ตั้งหรือว่ากดปุ่มรีโมทอะไรนะฮะ กดปุ่ม auto นะฮะนี่ฮะ ปุ่ม auto นะฮะ เปิดกดปิดนะฮะกดเปิด อ่า ปุ่มบนรีโมทนี่นะมีประมาณแปดปุ่มนะ ความสว่างและการตั้งค่าหน่วงเวลานะ ต้องการใช้งานประมาณไหนก็ กดใช้ได้นะ ลองใช้ได้นะ อ่าขึ้นไปถึงข้างบน แล้วก็ด้านข้างที่ไม่มีไฟนะ ประมาณนี้นะความสว่าง ใครสนใจนะก็ลองสั่งซื้อมาได้นะครับ